เฮ้ยมีตัวหนึ่งอะ มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ไหนนะ
ทางขวาทางขวาทางขวา
ได้
น่าจะคนนะ
มีนี่เหรอพี่
คนแน่เลย
ว่าแล้วว่าแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หลบก่อนหลบก่อน
มันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่
บนเรือนู่น
เจเจระวังเจระวัง
เรืออยู่
เจ็บอยู่
อย่าเพิ่ง
บนเรือพี่
เจ็บอยู่ หน้าเจโกดังหน้าเจมาเรื่อยๆมาเรื่อย
เจอย่าเพิ่งเข้าเจอย่าเพิ่งเข้า
ไม่ใช่บนเรือ
เจอย่าเพิ่งเข้าเจ
บนเรือก็มีนะ
ฮะบนเรือก็มีเหรอ
ใช่
พร้อมไหม พร้อมไหมเจพร้อมไหม
เอาคนดักเอาคนดักเอาคนละ
ตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์ ไหนวะ
ไหนวะ
บนเรือนี่หว่า ใช่ไหม
บนเรือด้วยบนเรือด้วยบนเรือก็มี ไหนวะ
ๆนี่ไงนี่ไงใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีน ไม่ตีนอยู่ข้างใต้
ในตู้เหรอมันอยู่ในตู้เหรอ
ในตู้ในตู้พี่
เออเจมันอยู่ในตู้
ในตู้พี่ในตู้ในตู้ พี่
ยิงมันยิงมันเจ ยิงมันอยู่ในตู้ แจ๋วแจ๋วเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน
ไหน
ทำไมตั้ม
ระวังบนเรือระวังบนเรือ
เอาเนี่ย
พี่ตก
แจ๋ว
ตกพี่ตกความหมายพี่ตก
แจ๋ว เหลือไหมเหมือนจะเหลือ มันยังมีรอยเท้าอยู่
เรือเรือพี่เรือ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  เรือ
มีเสียงกู
บนเรือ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 
พี่ลงก่อน
เดี๋ยวระวังนะระวังนะ ความยาวแป๊บ
บนเรือบนเรือ
ได้ยังพร้อมยัง
พร้อมเฮ้ย
ปั๊มยาแป๊บนึงก็ได้
ตรงพี่ว่ะตรงพี่ว่ะ
เอาดูบนเรือ
นี่
มีรถมามีรถมามีรถมาพี่
เพื่อนมันเพื่อนมันเพื่อนมัน เพื่อนมันเพื่อนมัน
มาไปเจอ
หมดอะไรมันซ้ำ ไอ้สองมันมาสองตัวแหละ
หมดไหมหมดไหม
ยัง
เฮ้ย
โอ้โดดไม่พ้นอีก อะไรวะโดดไม่พ้นอีกแล้ว
เอาแล้วเอา
ต้องกระโดดมาหลังตู้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตายแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
เป้าหมายกระโดดมาหลังตู้แล้ว
โอเคโอเค
ไม่ตก นอกหลายรอบ
หมดตีนะ
น่าจะหมดเลย
ไม่ยอมเก็บกระสุนว่ะ
เป้าหมายอยากได้ยามากเลยตอนนี้ มียาไหม
มีครับบนนี้ ทำขึ้นมันขึ้นไม่ได้อะ อยู่ข้างบนอะแต่ขึ้นไม่ได้ มีแต่ผ้าพันแผลสิ
ยามี เอาปลาเข้าวงมาแล้ว มา
โอเค ไป
เอารถมาให้แล้ว ไหนวะ
ตรงนั้นไม่ใช่
เสียงเท้าเสียงเท้า
กดดีกว่า ไล่ปังปังนี่ไปไหนเนี่ยตัวปังเนี่ย
Enemies ahead!
หายไปไหนวะ
ไม่แน่ใจ
ใครมีท้ายสไนไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มี
มีตัวเหรอ มีตัวเหรอ
Enemies ahead!
โอ้
น้องเพจ อะไรนะ
อยู่ไหนวะ
ไม่อยู่ไหนบ้าง
นั่นนั่นบนเนินบนเนิน ไหนตัว นี่ไหนตัว
Enemies ahead!
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ตายหมดแน่พวกมึง เจอกู
ออกซ้ายไหมเจออกซ้ายขึ้นเนินไปหามันไหม
ไปเลยวะ
มันมาบ้านแล้วมันมาบ้านแล้วนะมันมาบ้านแล้วนะ มาตรงบ้านแล้วนะ
โอเคโอเค
ไม่เห็นแล้วพี่ตรงนั้นนะ
เจเจหน้าพี่หมีหน้าพี่หมี
เดี๋ยว
ไม่ใช่
Enemies ahead!
พี่มา
ไป
พี่ตัวไกลพี่ตัวไกลบางตัวไกลตัวไกลตัวไกล
โอเคโอเคโอเค
ตัวไกลตัวไกล ที่ไหนวะตัวไกล
ซ้าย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 
ทำไม่ได้อะมองไม่เห็น
หินนี้ครับหินนี้หินนี้หิน
เห็นนี่เห็น
Enemies ahead!
นี้หินนี้ตัว นึง
Enemies ahead!
ไปดีกว่า
โอ้โหเฮ้ย AW นี่ว่า
สวยเจสวย
AW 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 เฮ้ย AW AW
ไปเลย
น็อกน็อกน็อกพี่น็อกน็อกน็อก
เจ๋วเจ๋ว
เหลือตัวซ้ายไม่เหลือตัวซ้ายเหลือตัวซ้าย
มันน็อกอยู่ ไหนไหน
แล้วยิงผมอ่ะ
โอเค พี่ปั๊มยาแป๊บ
เจ็บ
เจ็บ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 พี่ดันดันดัน
โอเคครับโอเค
น็อกตาย ตายแล้วตายแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดไหม
ตายเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้
Enemies ahead!
หลังหินหลังหินเจ๊ระวัง เจ๊ระเบิดได้ไหม
ระเบิดไม่มีดันเลยไหม
ยัดไปเลย
ตามมา
หน้าเจอะ
เจ๊ระวัง
หมดไหม
เอาหมดแล้วเหรอ
บิวเล่นไหม ทำเล่นไป เล่นดีกว่า เพาะดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ มาเอามาก็ได้
เอาดิ
เหลือ6คนเองครับ6คนเอง เหลือ6คน
เอาไปไหนหมดวะ พี่หมีขอเก็บเสียงหน่อยดิพี่ชายปะ
ฮะ เก็บเสียง AR เหรอ
เก็บเสียงใช้ปะ
AR เหรอ มีแต่ AR นะ
เอาไปเอานี่ไป
AR เฮ้ยเหลือ6คนอยู่ตรงไหนอะ อาจจะได้ไก่ก็ได้แมตช์นี้
กลางวงมันเลย ไปดีกว่า
เราต้องเข้าวงครับ ตาลองซ้ายนะ เห็นอะไรดำๆ
มันอยู่ไหนเนี่ยสิ
น่าจะอยู่ ที่หน้าเมืองหน้าเรานี่แหละ ใจเย็นนะ
เขาหน้าเลยพี่ขึ้นเขาหน้าเลย
อืม ขึ้นเนินหน้า
เพราะว่าไม่เต็มที่หรอกเพราะว่า3 2 1มันไม่น่า3 3หรอกนะ อย่างเขาเนี่ยที่เราเคยเล่น อยู่หมู่บ้านนะวะเขาหาไง
ยังว่านะมันมีสองอย่าง
หาที่กำบังครับ
นั่นนั่นนั่นเห็นตัวนึงเห็นตัวนึง
Enemies ahead!
ตัวเดียวอ่ะ
ดูตัวอื่นด้วยครับ
เห็นตัวนึง
อุ้มก่อน
วงเปลี่ยนวงเปลี่ยนเราต้องเข้าวง
สองตัวสองตัว เขาวางเขายิงเข้าบ้านเข้าบ้านกันแล้ว
โอเคครับโอเค
ครบสามแล้วเห็นสามแล้ว
สามตัวใช่ไหม ทีมสามใช่ไหม
เห็นสอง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  หมวกสาม นี่แหละ
ยิงแล้วยิงแล้วยิงใครไม่รู้
ยิงผม
โอเคโอเค
มีตามคุณไหม
ขวาเจระวังขวามีขวาไหม
มันเจอกี่ตัว
เห็นมันวิ่งไปเขาสองตัว
โอ้ดูอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นหมด มันยิงกันมันยิงกัน
มันยิงผม มันยิงผมเจระวังเจระวังไปเขาใหญ่ตัวนึงไปเขาใหญ่ตัวนึง
เหรอ
แล้วอีกตัวอยู่ไหนอะ
เอออีกตัวเนี่ย
ไม่เห็น
ลงไปกี่ตัว
วงบีบแล้วระวัง
พี่ก็เลยเห็นเรานี่แหละบอกแล้ว
มันวิ่งไปเขา น็อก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 เขาน็อก วิ่งไปเขาอีกตัวนึง
อีกนิดอีกนิดอีกนิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวพี่ปั๊มยาก่อนพี่ปั๊มยาก่อนเจอย่าเพิ่งเจอย่าเพิ่งพี่ปั๊มยายัดระเบิดได้ไหม
น่าจะสองตัว ได้ได้เดี๋ยวผม
ยิงมันเจ หลังหิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นแล้วเห็นแล้ว
เราดูวงก่อนก็เผื่อวงเราได้เปรียบเผื่อวงเราได้เปรียบเดี๋ยวปั๊มยาแป๊บ ระวังนะมันโล่งมันโล่ง
น็อก
หลังหินน็อกเหรอ
ดันเลย3-1
มันเห็นพี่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 
ไม่เห็นแล้วนะพี่เห็นแล้วนะ
เดี๋ยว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 
ระวังระวังนะ เจระวังอย่าพึ่งนะ โอ้
เจเจเจตัวนึง เจตัวนึงโอ้ เหลือตัวเดียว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 
เฮ้ย
ไป
ยังไม่โดนอ่ะ พี่มันเจ็บหนักพี่เอาเลยพี่มันเจ็บหนัก มันวิ่งหาพี่พี่ลงไปแล้ววิ่งหาพี่
อืม
เอ้ ไม่โดนเฉยเลยผม
มันชุบกัน มันชุบกันได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ยิงไม่โดน โดนเลย
ตอนแรกตอนแรก
ไม่ไง
ตอนแรกที่น็อกไปตัวหนึ่งบนเขาอะ แต่ว่ามันมาชุบกันได้
ไม่ชุบกันอะไร
โอเคครับ
ไม่ชุบกันไม่ได้ไม่ได้ชุบ
ยังดียังได้ไก่ <laughs>
ชุบ
โอ้พี่ออกไม่ได้ว่ะมันดักพี่ว่ะ
มันชุบได้อยู่
พี่ออกไม่ได้เมื่อกี้
ไม่ผมยิงเนี่ยเขามันตายแล้วตอนผมดันไป ไอ้ที่มันอยู่ตัวเดียว ผมเสีย
สุดยอดครับสุดยอด
มันซ้ำเลยอะ
พี่ว่าจะออกแล้ว มันดักพี่อยู่ไง
ตัวเดียว
ผมขึ้นแล้วเมื่อกี้ขึ้นอันนี้เฉยเลย
นึกว่าเจขึ้นไปข้างบนถึงแล้วนะ
อืม
ก็เลยดันออกไปนะเลยชี้ออกข้าง ตายเลย
น่าเจอระเบิดมั้งตัวนั้นนะ
เอาสองไก่ครับ
ไม่ที่น็อกมันน่าเยอะตัวนึง ไอ้ที่มันคามัน แล้วอีก นึกว่าเจแล้วตอนแรกเจขึ้นยิงที่น็อก